นี่ครับผมก็เสร็จแล้วนะครับผมสายบัวเรานะวันนี้เราได้สายบัวนะครับ นี่ครับ นี่ครับสายบัวเราก็ได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะเสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็เสร็จแล้ว นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมตัดต่อให้ดูนะครับผม สักดอกนะครับสักดอก สวยไหมเนี่ย สักดอกไหมครับสวยไหม ดอกสวยๆเลยนะครับ สวยไหม